เรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งนะซึ่งนางเอกของเรากับสามีเนี่ยก็เป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมแห่งนี้เธอนี่ก็กำลังเครียดนะโอ้ยตายแล้วสภาพคล่องไม่ดีนะการเงินไม่ดีนะโรงเตี๊ยมเนี่ยเหมือนกำลังจะเจ๊งนะครับเพราะว่าไม่มีลูกค้ามาพักเลยสามีเนี่ยก็เดินเข้ามานะบอกว่านี่เธอข้างนอกอะสกปรกมากเลยไปช่วยทำความสะอาดหน่อยได้ไหม ไอ้นางเอกของเรานี่ก็กำลังยุ่งนะก็บอกว่าไม่ได้นะตอนนี้กำลังยุ่งอยู่นะสามีก็บอกอ้าว ฉันก็ยุ่งเหมือนกันนะเรื่องแค่นี้ทำไมทำให้ไม่ได้ก็พี่แค่ไปถูพื้นทำความสะอาดเนี่ยเออแล้วทำไมไม่ไปทำเองวะ <laughs> ผมก็งงนะแล้วสามีก็เดินไป นางเอกนี่ก็เครียดนะอยู่กันมาตั้งเป็นปีชีวิตรักแย่จริงๆแล้วภาพก็ตัดมานะครับ สามีเนี่ยก็กำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนนะกำลังแบบตะล่อมเพื่อนให้มาพักที่โรงเตี๊ยมนะไอ้เพื่อนก็ถามว่าทำไมเหรอมันก็บอกมาเถอะเดี๋ยวมาเห็นแล้วก็ถูกใจเองดีแน่นอนงานดีไม่ผิดหวังสรุปมาโรงเตี๊ยมหรือมาทำอะไร <laughs> เพื่อนก็ตกลงนะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะที่โรงเตี๊ยมวันรุ่งขึ้น เอสามีก็ดีใจนะโอ้โหได้ลูกค้าแล้วถ้าไม่ทำงี้ก็คงไม่รอดนะโรงเตี๊ยมของฉันตัดมาที่วันรุ่งขึ้นนะเพื่อนสามีเนี่ยก็มานะฮะผมจะขอเรียกพี่แกว่าพี่ชัดแล้วกันแต่ไม่ใช่ชัดชาตินะแต่เป็นชัดนักซัดยับแน่นอน <laughs> เฮ้ยนะนางเอกของเราเนี่ยก็มาให้การต้อนรับนะแล้วก็กล่าวขอบคุณนะที่มาพักในวันนี้เพราะโรงเตี๊ยมเนี่ยไม่มีคนพักมานานแล้วแล้วเธอก็เชิญเข้าไปข้างในนะพี่ชัดแกก็ยิ้มด้วยแววตาแกแฝงอะไรบางอย่าง <laughs> นางเอกก็เดินมาเจอกับสามีนั่งดูดบุหรี่อยู่นะเธอก็กรอกตานะเบื่อเหลือเกินสามีไม่ทำการทำงานนะไอพี่ชัดนี่ก็เดินมาส่งซิกกับเพื่อนนะว่าโอ้ได้เหรอคืนนี้โอเคจัดไป <laughs> ระหว่างนั้นเองนะเจ้าหนี้ก็โทรหานางเอกนะฮะเธอก็รับโทรศัพท์แล้วก็บอกว่ารอก่อนได้ไหมขอผัดไปก่อนได้ไหมคะหนูยังไม่มีเงินไปใช้หนี้เลยนะแล้วเธอก็วางสายไปนะครับโถอย่าเครียดไปเลยนะจ๊ะคนดีแล้วภาพก็ตัดไปที่ตอนกลางคืนนะเธอนี่ก็นั่งคิดเงินนะวันนี้ก็ได้กำไรมาละนิดๆหน่อยๆนะมีคนมาพักก็ดีใจละ ระหว่างที่เธอกำลังนั่งคิดเงินนะสามีของเธอนี่ก็เดินเข้ามาเดินมาเนี่ยฟึดฟัดฟึดฟัดแล้วก็ตบโต๊ะไปหนึ่งทีนะนางเอกก็ตกใจนะไอ้สามีนี่ก็พูดขึ้นมาเลยเธอน่ะใช้ร่างกายหาเงินสินางเอกก็บอกฮะ จะบ้าเหรอใช่ใช้ร่างกายหาเงินได้ยังไง มันก็บอกว่าแหม ก็ท่องไว้สิว่าเพื่อโรงเตี๊ยมเพื่อโรงเตี๊ยมอ่ะถ้าไม่ทำอย่างนี้เราจะเอาเงินที่ไหน เธอนี่ต้องบริการให้มันถึงใจสิวะมันถึงจะได้เงินมันนี่ แล้วสามีก็ลากเธอนะไปอีกห้องหนึ่งนะห้องเนี่ยสามีเนี่ยเป็นคนจัดห้องไว้เรียบร้อยนะไว้สำหรับบริการนะก็บอกให้นางเอกเนี่ยใช้ห้องนี้บริการลูกค้าให้หนำใจนางเอกก็งงนะว่าอะไรวะสามีก็บอกเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเปิดบริการคนแรกเองแล้วสามีนะก็ทำการสอนนางเอกบริการกันไปเสียเวลากันไปยกใหญ่กันเลยทีเดียวเชียว หลังเสร็จกิจนะสามีเนี่ยก็บอกให้เธอนะบริการแบบนี้กับทุกคนนะเริ่มพรุ่งนี้เลยถ้าไม่ทำนะฉันหย่าแน่ แล้วภาพก็ตัดมาวันรุ่งขึ้นนะ ไอ้เพื่อนสามีเนี่ยพี่ชัดของเราเนี่ยก็เดินมานะนางเอกก็กำลังจะพาพี่ชัดเนี่ยไปที่บ่อออนเซ็นนะสามีเนี่ยก็ตามมาดูนะแม่เธอเนี่ยจะบริการอย่างที่ฉันสอนไปหรือเปล่านะ ระหว่างนั้นเองนะพี่ชัดแกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าหืนมาจากไหนแกก็ใส่ยกใหญ่เลยครับจัดเต็มจัดหนัก ภาพก็ตัดมานะไอ้สามีเนี่ยก็บอกว่าเมื่อกี้น่ะเธอน่ะบริการยังไม่ดีพอนะแต่ผมว่ามันดีมากเลยนะทุกคนต้องไปดูให้ได้นะผมบอกเลยว่าจัดเต็มจัดหนักจัดหนักจริงๆนะสามีเธอเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะสอนบริการให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกนะเอา รีบๆ take off นะถอดออกนะแล้วสามีเธอก็ทำการสอนการบริการไปยาวนานหลังจากที่ใช้ของเล่นสอนเธอบริการจนเสร็จภาพก็ตัดกลับมา เธอก็กำลังทำความสะอาดห้องอย่างพิถีพิถันนะการใช้มือของเธอนี่เรียกว่าชั้นเซียน <laughs> สักพักหนึ่งนะสามีเนี่ยก็เดินเข้ามานะไอ้สามีก็บอกว่าวันนี้นะจะมีลูกค้าคนใหม่เข้ามานะบริการให้ดีๆให้ถึงอกถึงใจไปเลยนะครับ เธอก็บอกว่าได้ค่ะ หลังจากที่สามีเดินไปนะเธอก็เหมือนจะไม่อยากทำนะดูทำหน้าทำตาแต่สักพักหนึ่งเธอแอบยิ้มนะต้องไปดูกันเองนะอันนี้นะแสดงว่าเธอยังชอบอยู่ที่จะทำแบบนี้แต่ทำเหมือนไม่อยากทำแต่จริงก็อยากทำอ่ะสับสนงงงวยกันไปใหญ่ สักพักหนึ่งนะลูกค้าเนี่ยก็มานะฮะไอ้หนุ่มคนนี้นะมาถึงกับเธอนี่กำลังโก้งโค้งอยู่พอดีแหมมุมที่ดีคือมุมที่ใช่มุมที่ใช่คือมุมที่ดี พี่ชอบจริงๆละมุมนี้หลังจากนั้นมันก็ไม่รอช้านะรีบไปใช้บริการอย่างรวดเร็วฉับไวบอกเลยว่าเด็ดดวงเด็ดดวง หลังเสร็จกิจเนี่ยเธอก็มานั่งยิ้มอยู่คนเดียวนะตอนทำเนี่ยจะทำตัวแบบปฏิเสธขัดขืนนิดหน่อยแต่พอเสร็จแล้วจริงๆเธอนะแอบชอบงานนี้อยู่เหมือนกัน <laughs> มีความสุขจริงๆ ไอ้สามีก็แอบมองอยู่หลังหลังนะแบบเนียนๆนะ ตัดกลับมาที่กลางคืนนะเธอนี่ก็มานั่งรอที่ห้องบริการนะเพราะว่าชายหนุ่มคนเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้มาจัดหนักให้อีกนะจ๊ะพร้อมกับในตอนนั้นเองเธอก็มี passion นะในการทำงานนะเธอบอกว่าตอนนี้เธอกำลังยอมรับสิ่งที่เผชิญอยู่แล้วก็กำลังมีความสุขกับงานที่ทำนะเพราะว่างานนี้มันเติมเต็มเงินของเธอและเติมเต็มความปรารถนาของเธออย่างเต็มอิ่มนะพูดง่ายๆก็คือเธอเบื่อสามีมานานแล้วพอได้มาทำงานแบบนี้แล้วเธอก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่และไอ้หนุ่มคนนั้นก็เข้ามาแล้วหลังจากนั้นก็จัดหนักจัดเต็มกันแบบเยี่ยมยอด หนึ่งเดือนผ่านไปนะตอนนี้ธุรกิจของเธอนี่กำลังไปได้สวยนะสักพักโทรศัพท์เธอก็เข้านะบอกว่าเอ้ย คิวที่จองไว้เดือนนี้เป็นไงครับเธอก็บอกว่าโอ้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเดือนนี้เต็มหมดแล้วนะครับแหมไอ้สามีนี่ก็แอบดูอยู่ห่างๆนะแต่สายตามันดูมีความสุขนะธุรกิจโรงเตี๊ยมก็ไปได้สวยและท่าทางจะชอบเห็นเมียตัวเองเวลาโดนซี่ <laughs> เธอเนี่ยก็พูดกับตัวเองว่าแม่ เดือนนี้ก็สู้ๆนะเราทำให้เต็มที่ไปเลยแล้วเธอก็มีความสุขกับงานมากๆแล้วหนังก็จบอย่าง happy end อุ่นครับ